เฮ้ย
ลืมลืมลืม I
What?
ลืม I ลืม ลืมลืม
เออเออ
เออ
พอจะเต็มพอช่วยแล้วมันจะเต็มวงกลมแล้วเราก็ปล่อยแล้วก็เดินหนีแล้วเราก็ไอ้นี่เลยเอออย่าคือพยายามอย่าช่วยล้อมันไว้
เอ้ยศัตรูศัตรูศัตรูไอเจอศัตรู นี่ไง
كس أمك المضرط
อ่า
الكس.
ไปไงไอเจอศัตรูไอบอกแล้ว
يو.
อ่า กำลังไปกำลังไป ไอกำลังไป ไอกำลังไปเก็บของ กำลังไปกำลังไป เดี๋ยวไอกลับมา เย่ศัตรูตายเอ้าเพื่อนเราตายโอ้โอ้ I'm sorry
เอออือ
โอ้ห้ามเก็บของด้วย
อือ